ในงบนี้เนี่ยมันบ่มีรุ่นใดที่ให้ระดับนี้ไงเลี้ยวกว่านี้บ่มีอีกแล้วคงไม่มีผู้ใดรีวิวแบบนี้โอ้โหมันต้องระดับใดมันถึงสิกันสั่นได้ดีขนาดนี้เอ้ยเป็นช่องภาษาอีสานเหรอวะ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือจะทั่วประเทศก็ได้นะครับหรือทั่วโลกก็ได้โอเคครับมื้อนี้สิมารีวิวมือถือแต่เป็นแบบภาษาอีสานนะครับอ่ะจังใดกะติชมกันได้นะครับอยากจะลองรีวิวเป็นภาษาถิ่นเจ้าของบ้างนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นแบบธรรมชาติมากขึ้นเพราะว่าคลังในสมองเนี่ยเยอะมากเกี่ยวกับภาษาถิ่น <laughs> แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยอาจจะมีความแบบบ่ได้เก่งแห้งนะครับก็เลยอาจจะมีความติดสำเนียงอีสานไปบ้างจะเห็นในคลิปวิดีโอก็นั่นแหละครับผมก็สิมารีวิวเป็นแบบภาษาเจ้าของจริงๆนะครับก็คือภาษาลาวหรือภาษาอีสานของคนเฮานั่นแหละฮะในมือนี้เนี่ยสิมารีวิวมือถือรุ่นที่มีชื่อว่า Samsung Galaxy A51 นะครับมีความไทยหน่อยนิดนึงอ่ะให้มันแบบเก๋ๆกะสีรีวิวแบบมูนะครับมาบอกกับเพื่อนๆนะครับให้ฮู้ว่าเอ้ยหลังจากที่ไปใส่งานรุ่นนี้มาเนี่ยโดนมากโดนจริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็คือติดโตไปหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวไปนั่นไปนี่นะแล้วก็ไปลองทายมาเบิ่งแล้วนะครับแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ารุ่นนี้เนี่ยคนน่าจะเห็นคนรีวิวไปเยอะแล้วมั้ง น่าจะเป็นรีวิวสุดท้ายแล้ว <laughs> แต่กสิบอกอันไหนที่แบบน่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่อยากจะซื้อรุ่นนี้ไปครับเพื่อเอาไปใส่งานจริงๆนะเพราะว่ารุ่นนี้มันก็ออกมาถือว่าโดดในระดับหนึ่งแล้วเดือนกว่าๆแล้วนะครับก็เลยแบบคิดว่าถ้าคนที่สิเลือกซื้อรุ่นนี้จริงๆอ่ะต้องมักรุ่นนี้แน่ๆนะครับถ้าเขามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะไม่เยอะหรอกแต่ว่าคิดว่าคุณกดเข้ามาเบิ่งเนี่ยเพื่ออยากจะซื้อรุ่นนี้แม่นบ่ครับกันนั่นแหละครับกันเดี๋ยวจะแบบบอกไปว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมีข้อดีอะไรและมันมีข้ออะไรที่ควรเบิ่งไว้ว่าเอ้ยจะซื้อรุ่นนี้ดีบ่นะครับแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมมักรุ่นนี้เด้ผมมักรุ่นนี้ย้อนหยังฮู้บ่เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับ โอเคนะครับดูสบายว่า <laughs> กะเดี๋ยวเฮาสิแบบเหมือนกับมูแบ่งปันให้มูฟังอะนะว่าแบบเอ้ยเฮาไปใส่มาเฮาเป็นยังไงนะครับกะเท่าที่ล่องใส่งานมาหลายๆสัปดาห์นะครับเท่าที่แบบไม่ว่าสิไปเล่นเกมหรือแม้กระทั่งการใช้งานทั่วๆไปครับเริ่มต้นที่เรื่องของการดีไซน์เลยอันนี้ยอมรับอย่างหนึ่งว่าผมชอบการดีไซน์รุ่นนี้เด้พี่เฮาเบิ่งตรงนี้ได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเวลาเขาจับถือมันบางอีหลีอันนี้เขาแนะนำแบบนี้เลยว่าเอ้ยถ้าผู้ใดแบบเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้คือแบบจับถือแล้วบางๆแล้วก็เบานะคือบอกจังซี่เลยว่าเวลาใส่เคสไปเนี่ยเคสแทบบ่มีน้ำหนักอหย่างเลยคือมันเบามากๆอีหลีอ่ะเบาแบบเบาไปบ่อย <laughs> ประมาณนั้นเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าผู้ใดที่คิดว่าอยากจะซื้อรุ่นนี้เนี่ยข้อดีของมันเลยคือเบามากอันนี้จุดเด่นเลยครับเบาแล้วก็บางนะนี่ให้เห็นแบบสดๆเลยเห็นบ่รีวิวแบบบล็อกเกอร์ เน่ มันจะมีความบางของมันในตัวนะครับก็เลยคิดว่าถ้าคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยชอบพกพาครับไปโรงเรียนบ้างไปสถานที่นอกบ้างแต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้ออกไปครับโควิดเยอะก็นั่นแหละครับแต่ว่าก็ผู้ใดอาจจะชอบพกพาเดินออกไปนั่นออกไปนี่หลายๆอย่างกับแบบแนะนำจริงๆก็คือรุ่นนี้เนี่ยข้อดีของมันเลยเบาพกพาได้สะดวกมากๆนะครับส่วนในด้านของการดีไซน์เพิ่มเติมนะครับนี่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้จะบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะเห็นกล่องที่มันนูนออกมาไหมครับคือผมคิดว่าเนี่ย เท่าที่รีวิวมาหลายๆรุ่นนะครับผมคิดว่ากล่องนะคือรุ่นนี้นะมันไม่ค่อยนูนแห้งไม่ค่อยนูนแห้งนะครับคือถ้าผู้ใดแบบไปเบิ่งคลิปวิดีโอของพี่ดีมนะครับที่อยู่ในคลิปคือในช่องด้วยกันที่เป็นภาษาไทยก็เข้าไปเบิ่งกันได้อันนั้นนะก็จะรีวิวบอกรายละเอียดอีกแบบนึงนะครับแต่ผมเนี่ยจะเจาะรายละเอียดลงไปเลยนะครับคลิปนี้อาจจะโดนถ้าผู้ใดเบิ่งต่อได้กับเบิ่งไปเรื่อยๆครับนี่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือกล่องมันบ่นูนเป็นหยังคือต้องบอกจังซั่นว่าเป็นข้อดีเพราะว่าเวลาเขาใส่ไปมาเวลาเขาใส่เคสไปหรือบางคนบ่ใส่เคสว่างไปแบบปุ๊บเลยอยู่เฉยๆว่างปั๊บปั๊บปั๊บเวลาว่างปุ๊บมันบ่ได้กังวลแห้งเหมือนกับมือถือที่แบบกล่องนูดออกมาแล้วทำให้แบบมันลายหรือแบบเวลาเขาว่างเขาถูไปมากๆครับกล่องมันจะลายเว้ยเนี่ยกล่องตรงนี้มันจะลายซึ่งถ้าผมแนะนำผมก็แนะนำให้ใส่เคสอยู่แล้วปกตินะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็ออกแบบเคสไม่ดีเด้เวลาเขาใส่เคสไปครับมันจะบ่เห็นกล่องที่มันนูดออกมาเลยก็คือมันปกปิดกล่องที่มันนูดออกมาครับผมไม่คิดว่าเอ้ยรุ่นนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยกังวลในเรื่องนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยเวลาผมซื้อก็เบิ่งตรงนี้นำเด้อ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็ว่างบ่อยว่าแบบบางที่ว่างนั่นว่างนี่ว่างไปพุ่นเอ้าลูดไปลูดมาลูดไปลูดมา ถ้าบ่ใส่ถ้าบ่ติดฟิล์มเนี่ยลายแน่นอนนี่คือด้านหลังของตัวเครื่องนะครับผมได้เป็นสีเขียวนะครับมันจะออกเขียวๆฟ้าๆเห็นป่ะในเวลาสะท้อนแสงเห็นป่ะครับมันจะมีความแบบเหลื่อมๆน่าจะเหมาะสำหรับผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีมันจะมีสีชมพูนำเด้อสีชมพูผมชอบมากอยากได้มารีวิวมากนะครับสีชมพูสีดำเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับอันนี้น่าจะเหมาะทั้งผู้หญิงและผู้ชายส่วนสีดำเนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับคนทั่วๆไปอาจจะเป็นผู้ชายสีชมพูเนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับผู้หญิงมากๆเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งผู้ชายก็มักชอบสีชมพูด้วยปุ่มข้างเครื่องด้านขวาจะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับนี้เพราะว่าบางคนบ่เคยได้จับนะครับบ่ได้ว่าเด้แต่บางคนอาจจะบ่เคยเห็นเดี๋ยวนี่ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับปกตินะครับส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น USB-C นะครับ USB-C นะครับนี่นะครับนี่คือตัวที่ชาร์จของเขาที่แถมมาในกล่องนะครับ เป็น fast charge นำเด้อเจ๋งวะนี่เป็น fast charge คือไอ้ที่มันชาร์จเร็วๆอะครับนี่ เสียบเข้าไปจะได้ลักษณะประมาณนี้แล้วก็จะมีหูฟังแถมมาด้วยในกล่องนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีเป็นแจ็ครูฟัง 3.5 อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าหลายๆรุ่นเดี๋ยวนี้มันก็ตัดทิ้งแล้วเนาะบางคนก็ชอบแบบแจ็คนะเพราะว่าแบบเวลาเฮามันเสถียรกว่านะผมคิดว่ามันเสถียรกว่าแต่ว่ามันก็เฮ็ดให้เครื่องมันบ่แรงเท่ากับการที่มันบ่มีแจ็คในส่วนของสเปคเพิ่มเติมนะครับเห็นหน้าจอว่านี่ หน้าจอตัวนี้นะครับขนาดจะอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD Plus นะครับแล้วก็มาพร้อมจอแบบชนิดเป็น Super AMOLED นะครับ Super AMOLED เนี่ยถามว่าเหมาะกับไผนี่เหมาะมากๆสำหรับคนที่เอาไปเบิงสื่อเบิงคอนเทนต์นะครับเบิง YouTube หรือแม้กระทั่งหลายๆคนเนี่ยมี Netflix นะนั่นเบิง Netflix ได้เลยนะครับบอกเลยว่าคมชัดมากไอ้ Samsung เนี่ยทำหน้าจอไม่ได้ดีครับผมคิดว่า Samsung เนี่ยทำหน้าจอไม่ได้ดีมากก็เลยคิดว่าถ้าใครที่แบบเหมาะกับชอบแบบการดูสื่อหรือเสพสื่อหรือแม้กระทั่งแบบเลื่อนดูฟีด Facebook ทั่วๆไปแล้วแบบเบิ่งคลิปเรื่อยเปื่อยแล้วแบบนี้นะต้องการความคมชัดของหน้าจอเนี่ยตัวนี้ก็แนะนำนะครับหรือแม้กระทั่งการเล่นเกมนะครับตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับกราฟิกที่แสดงผลออกมาเนี่ยมันก็ถือว่าเหมาะกับคนที่เอาไปเล่นเกมแบบนะคือแบบบางคนอะนะอายุประมาณแบบวัยรุ่นอะนะชอบเอามือถือไปเล่นเกมในรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะแต่ตัวนี้นะคือชูจุดเด่นเรื่องกล้องนะครับเดี๋ยวเขาค่อยมาคุยเรื่องกล้องอีกรอบนึงนะครับเพิ่มเติมเรื่องของรุ่นนี้เนี่ย จะใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือเวลาเขาปลดล็อกเข้าตัวเครื่องนะครับแล้วมันจะมีสแกนหน้านำเด้แล้วแต่เขาเลือกเด้แต่ผมคิดว่าสแกนนิ้วนะโอเคสุดนะครับนี่นะครับปึ๊บ สแกนไปนะครับแต่ว่าจุดขอหนึ่งที่ขอสังเกตเลยคือเวลาเขาเปียกมือเขาเปียกมันจะสแกนบ่ติดนะครับก็แนะนำจริงๆคือเช็ดให้แห้งก่อนแล้วก็นี่จะเร็วเด้ <laughs> อันนี้ข้อดีของมันก็คือเร็วนะครับสแกนแบบนี้ก็คือเร็วในระดับหนึ่งแล้วก็ปลอดภัยนะอันนี้ยอมรับว่าปลอดภัยจริงๆนะครับมันจะแตกต่างกับการสแกนแบบนี้แล้วก็สแกนค้างโอเคที่นี่นะครับเข้ามาดูที่เรื่องอื่นกันบ้างก็คือเรื่องการทัชสกรีน ถ้าส่วนตัวครับผมคิดว่าการทัชสกรีนเนี่ยผมยอมทางฝั่ง Samsung เลยว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับก็คือหลายๆคนอาจจะฮู้ดีอยู่แล้วว่า Samsung เนี่ยเรื่องการทัชสกรีนเนี่ยโอ้โหเขาสุดยอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการใช้งานอย่างเช่นเบิ้งฟีด Facebook นะครับถ้าเลื่อนไปเรื่อยๆมันก็จะแบบลื่นๆนะครับขึ้นเลนแบบบ่สะดุดอ่ะส่วนตัวมองว่าน่าจะเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากๆเวลาแบบอาจจะ ถ่ายรูปเสร็จแต่งรูปเสร็จปุ๊บแต่งรูปเสร็จโพสเลื่อนดูคอมเมนต์เจ้าของอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นอาจจะเหมาะสำหรับรุ่นนี้มากๆนะครับนี่เลื่อนๆนะครับแบบผมคิดว่าเนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับคนที่เอาไว้ใช้งานทั่วๆไปมากๆครับเลื่อนฟีด Facebook เลื่อนฟีด YouTube นะครับดูข่าวนี่อ่านข่าวให้เบิ่งเลยอ่านข่าวสดเลยนี่ครับข้อดีก็คือซูมได้นี่ผู้ใดเป็นผู้เฒ่าผู้แก่แบบเอ้ยบ่เห็นตัวหนังสือนี่ซูมเลยนี่อ่านไปเลยตัวเดียวนั่นแหละครับนี่คือข้อดีของรุ่นนี้นะครับนี่คือ A51 ที่เป็นข้อดีของเขานะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งสเปคก่อนนะครับในส่วนของการใช้งานเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยสิมาพร้อมกับตัว Exynos 9611 รู้สึกว่าตัว Exynos 9611 เนี่ยฝั่งของ A50s เนี่ยก็ใส่คือกันนะครับรุ่นนี้นะครับจะให้แรมอยู่ที่6 GB ROM อยู่ที่128 GB นะครับ นะครับก็คือเป็นแรมกับ ROM ที่ถือว่ามาตรฐานในเรทราคานี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่นะครับส่วนผลคะแนน AnTuTu ที่ออกมานะครับถามว่ารุ่นนี้เหมาะกับการเล่นเกมไหมดูสิครับ 100,000 กว่า ก็ถือว่าบ่ด้อยเลยได้ A51 ได้ถึง 180,000 นะครับก็ถือว่าเหมาะกับการเล่นเกมอยู่นะครับก็คือแบบอาจจะเล่นแบบทั่วๆไปบ่ได้ซีเรียสมากเล่น ROV เนี่ยโอ้ยสบาย อันนี้บอกเลยว่า ROV เนี่ยสบายอยู่แล้วแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ลองใส่มาครับ ROV ของรุ่นที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือผมคิดว่ามันถือว่าเล่นได้ลื่นอยู่ในระดับเกณฑ์ระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนถ้าเป็น Call of Duty หรือเป็นแบบ PUBG เนี่ยอาจจะแนะนำให้ปรับ low ถึงจะลื่นมากๆนะครับส่วนถ้าเป็นเกมอื่นๆนะครับอย่างเช่นเกมที่พวกหนอนกินแบบกินไอ้พวกสารอาหารต่างๆนะฮะอันนี้ยอมรับเลยว่าลื่นอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นเกมแนวๆนี้ที่ผู้หญิงอาจจะเล่นบ้างหรือแบบเกมปลูกพงปลูกผักเนี่ยโหบ่สบายจักสิว่าจังใดแล้ว Exynos 9611เนี่ยบ่แม่นบ่แฮงนะครับก็ถือว่าเหมาะกับการเล่นเกมอยู่นะครับแต่อาจจะเล่นได้บ่ได้สุดมากที่จริงของรุ่นนี้ครับที่เป็นจุดเด่นของเขาจริงๆเลยที่ผมเกริ่นไปตอนแรกครับว่า จุดเด่นของเขาคือเรื่องของกล้องนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกล้องกันเห็นสดๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นจะเปิดรูปภาพให้เห็นก่อนว่าเท่าที่ไปลองถ่ายรูปมาของตัว A51 สิจ๊ะนี่เท่าที่ลองไปถ่ายรูปมานะครับเดี๋ยวเฮาเบิ่งกันที่รูปแรกๆเลยผมคิดว่า A51 เนี่ยจะเหมาะกับการถ่ายรูปแบบถ่ายรูปจริงๆนะครับคือในงบประมาณเนี่ยนะถามว่ามันมีรุ่นไหนที่ถ่ายรูปได้ดีกว่านี้บอกมันก็จะมีรูปที่คมชัดกว่านี้แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเหมาะกับการที่แบบถ่ายแล้วสวยอ่ะโอเคที่นี่นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาวิเคราะห์รูปกันนะครับหลังจากที่ไปลองถ่ายรูปมานะครับว่าเป็นจังใดอะไรยังไงนะครับถ่ายออกมาแล้วดูดีหรือเปล่านะครับบางคนถ่ายออกมาจากผีกลายเป็นคนนะครับจากคนกลายเป็นผีเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะ <laughs> โอเคเริ่มต้นที่รูปทั่วๆไปคือรูปภาพวิวนะครับคือรูปภาพวิวที่ละลายหลังนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่รูปภาพวิวที่ละลายหลังเดี๋ยวขึ้นภาพให้เบิ่งนะครับสำหรับรูปภาพวิวที่ละลายหลังนะครับเท่าที่เขาสังเกตนะครับเขาจะเห็นได้ว่าการเก็บรายละเอียดเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามันก็มีจุดที่แบบไปโฟกัสลูกมะนาวที่ถือว่าคมชัดในระดับหนึ่งเลยครับอันนี้ก็เป็นข้อดีแล้วก็เป็นก้านเห็นก้านตัวลูกมะนาวครับนั่นแหละครับมันก็จะมีก้านที่ขึ้นมาสวยๆนะครับนี่การขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วทีเนี้ยมันก็จะแบบเหมือนกับมันจะโฟกัสการไปให้ด้วยครับอันนี้คือการละลายหลังของรุ่นนี้นะครับ ทีนี้นะครับเข้ามาเบิ่งที่ภาพเพิ่มเติมนะครับจะเป็นภาพวิวที่ผมไปถ่ายมา นี่ภาพวิวที่ผมไปถ่ายมานะครับจะเป็นภาพที่เลนส์ปกติแล้วก็เลนส์ ultra wide นะครับเขาจะสังเกตอย่างหนึ่งเลยว่าเลนส์ปกติครับมันจะเป็นเลนส์ที่ให้ความสว่างของภาพในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับก็คือดึงความสุดยอดของกล้องดีที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเลนส์ ultra wide เนี่ยมันจะเหมือนกับ drop ในบางจุดนิดนึงนะครับแต่ว่าความคมชัดมันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่อันนี้ส่วนตัวยังรู้สึกว่าเลนส์ ultra wide ถือว่าคมชัดอยู่นะครับแต่ว่ามันยังมีความอมเหลืองนิดๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแล้วแต่คนชอบเด้ส่วนการถ่ายรูปอาหารนี่โคตรอยากกินเลยรูปอาหารนะครับผมคิดว่ามันก็ถือว่าถ่ายออกมาแล้วรู้สึกว่าอยากกินอยู่ในเกณฑ์ระดับหนึ่งนะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะมีเลนส์ macro นำเด้เลนส์ macro คือเลนส์ที่เราสามารถไปแชร์กับไอ้วัตถุหนึ่งได้เราแบบใกล้ๆแล้วมันชัดขึ้นนะครับนั่นแหละคือข้อดีของมันนะครับแต่ผมอาจจะถ่ายเป็นเลนส์ปกติ ภาพปุ๊บก็อยากกินเลยก็เพราะว่ามันจะมีความอมเหลืองนิดๆนะเห็นไหมครับภาพที่ออกมามันจะมีความอมเหลืองนิดๆมีความอมส้มๆน้อยๆนะครับความเขียวก็มีอยู่ในเกณฑ์ระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าถ้าเขียวกว่านี้นะจะทำให้ภาพนะรู้สึกว่ายังน่ากินมากขึ้นแน่ๆนะครับแต่โดยรวมๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่เขามาเบิ่งรูป portrait นะครับนี่คือรูป portrait นะครับ portrait นี่พี่สาวเราเองนะครับโดยรูป portrait นะครับเขาจะสังเกตเห็นได้ว่าการเก็บรายละเอียดของรุ่นนี้ครับถือว่าโดยรวมๆเนี่ยมันก็ทำได้ดีอยู่ในเกณฑ์ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับค่าเบลอได้นำครับต้องการเบลอสุดยอดไปเลย7ระดับอะไรแบบนี้ก็จัดไปเลยครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับการเก็บรายละเอียดของภาพ portrait อะส่วนตัวก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะครับก็ถือว่าเหมาะกับการที่เอาไปถ่าย portrait อยู่คือถ้าเราถ่ายดีๆแล้วโฟกัสดีๆนะสวยกว่ารูปภาพที่ผมถ่ายแน่ๆนะครับส่วนถ้าเป็นการถ่ายภาพปกติแบบนี้นะครับคือแบบบ่ได้ละลายหลังอะไรเลยคือถ่ายแบบปกติอะครับเลนส์ปกติอะมันก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับภาพที่ออกมาก็จะมีความแบบดูใสๆนะครับแต่ว่าผมชอบความอมชมพูของซัมซุงนะครับมันจะมีความที่แบบปากเนี่ยมีความอมชมพูนิดๆนะครับไม่ได้เยอะเด้แต่ว่าแบบออกนิดๆหน่อยๆนะครับให้พ่อรู้สึกว่าเอ้ยดูดีมีแบบมีความสดชื่นนิดๆนะฮะประมาณนั้นแหละฮะ เขาสามารถเลือกโฟกัสได้นะครับเขาต้องการโฟกัสรูปไหนนี่อันนี้น่าจะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับความไกลของรูปนะครับคือยืนใกล้ๆกันเลยนะครับแต่ว่าเขาเลือกที่จะเป็นกดเป็นเลนส์ ultra wide มันก็จะกว้างในระดับหนึ่งนะครับเมื่อกี้เนี่ยเขาเบิ่งในส่วนของรูปภาพที่ขึ้นเกินมาเบิ่งดูแบบชิวๆ <laughs> ชิวไปก็บ่ดีนะครับที่นี่ถ้าว่าเบิ่งตัวรายละเอียดของสเปคที่รุ่นนี้ให้มาคือตัวนี้เนี่ยให้กล้องมาทั้งหมด4ตัวนะครับตัวแรกเนี่ยที่เป็นความละเอียด48ล้านพิกเซลนะครับก็คือความละเอียดที่คมชัดที่สุดเลยครับ48ล้านพิกเซลเด้ในงบนี้ได้48ล้านพิกเซลแล้วก็บวกมากับเลนส์ ultra wide นะครับ12ล้านนะครับเลนส์ macro เนี่ย5ล้านนะครับแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก5ล้านพิกเซลนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ให้กล้องมาเยอะมากนะครับแล้วก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบถ่ายรูปทั่วๆไปส่วนถ้ามาเบิ่งรูปภาพที่เพิ่งไปถ่ายมานะครับนี่ครับอันนี้คือภาพที่แบบเป็นถ่ายภาพวิวทั่วๆไปคือจะเห็นเป็นรูปสีเขียวนะครับนี่มันก็จะมีความที่แบบเห็นได้ว่าภาพที่ออกมาครับจะมีความสีเขียวในระดับหนึ่งอันนี้คือเป็นแบบเหมือนกับสีที่มันสดใสเวลาถ่ายปุ๊บเนี่ยสีมันจะดูสดใสกว่ารุ่นอื่นๆที่เคยผ่านมาครับอย่างเช่น A50s อะไรประมาณนี้นะผมคิดว่า A51 เนี่ยรู้สึกว่าสดใสกว่าตัว A50s ด้วยซ้ำนะครับเมื่อกี้เนี่ยเขาลองเล่นตัวโหมดปกติไปแล้วนะครับแล้วก็โหมด ultra wide ไปแล้วเดี๋ยวเขามาลองเล่นโหมด macro ไกลๆคุณผู้ชมเห็นเลยไกลๆเลยนี่ อ่ะเขาสังเกตตรงนี้นะครับนี่คือความไกลของเขาเดี๋ยวจะลองแบบเอาที่แบบโฟกัสคิดว่าโฟกัสดีสุดแล้วไกลๆสุดนะครับนี่คือความไกลของกล่องกับตัววัตถุนะครับแต่ยังโฟกัสอยู่นะครับนี่คือโฟกัสสุดๆไปเลยมาสังเกตรูปกันครับนี่เป็นไง เดี๋ยวจะขึ้นภาพไปเบิ้งนะครับก็ถือว่าแบบเฮ้ยถือว่าโฟกัสได้ดีนะเพราะว่ามันใกล้วัตถุมากเลยในระดับนี้เลยนะครับอันนี้ถือว่าใกล้วัตถุมากๆเลยนะครับอันนี้ถือว่าเหมาะกับคนที่แบบอาจจะเอาไปถ่ายสารคดีก็ได้ถ่ายมดตัวเล็กๆอะไรแบบนี้ครับนี่นะจะเหมาะสำหรับผู้ใดหลายๆคนก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับเพิ่มเติมนะครับเท่าที่ลองไปใส่งานมากเกี่ยวกับโหมดเพิ่มเติมนะโหมดเพิ่มเติมที่ผมรู้สึกว่าก็เป็นข้อดีของรุ่นนี้ก็คือโหมด night mode นะครับกล้องหน้ากล้องหลังมีคือกันนะครับอันนี้คือโหมด night mode ที่ไปถ่ายเราเปิดไฟแค่หลอดเดียวนะครับแต่ว่าได้ความสว่างในระดับหนึ่งแล้วแถมยังเลือกเป็นเลนส์ ultra wide นำนะครับ เจ๋งมากฮะนี่แหละครับนี่คือผมเลือกเลนส์ ultra wide นำหนึ่งแล้วก็เลือกเลนส์ปกตินำนะครับซึ่งความต่างก็คือไอตัวเลนส์ปกติครับมันจะสว่างมากๆนะครับคือถ้าแบบแนะนำถ้าใครถ่ายโหมด night mode นะครับเลนส์ปกติแล้วก็ถ่ายแบบกลางคืนเนี่ยจะตอบโจทย์มากเดี๋ยวลองถ่ายเบิ่งเลยนี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโหมด night mode นะครับเวลาเขาต้องการอยากจะถ่ายก็กดไปที่อื่นๆก่อนแล้วก็เลือกเป็นตัวกลางคืนนี่แบบนี้นะครับโหมด night mode จะสามารถเลือกเป็นเลนส์ปกติหรือเลนส์ ultra wide ได้นำนะครับแต่ว่าจุดหนึ่งที่เขาควรที่จะทำเลย <laughs> ก็คือเฮาน่ะก็คือต้องแบบกดปุ๊บแล้วก็ต้องแช่เจ้าของไว้แบบนี้นะครับเพราะว่ามันให้มันแบบเวลาประมวลผลนะครับมันต้องประมวลผลในระดับหนึ่งอ่ะข้างหลังมันมืดเห็นไหมครับข้างหลังมันมืดมากเดี๋ยวเราจะลองถ่ายเบิ้งนะครับนี่สดๆเลยนี่คือภาพที่ได้ครับ ผมอยากได้รุ่นนี้ <laughs> อันนี้บ่ได้อวยเลยอันนี้บอกเลยว่าบ่ได้อวยแต่ว่าผมชอบเล่นกลางคืนมันจริงๆนะครับ นี่ครับคือแบบเมื่อกี้เขาเห็นภาพป่ะครับเบิ่งไปอีกรอบนึงนะครับ ก็คือมันก็สว่างขึ้นในระดับหนึ่งไงครับนึกภาพออกครับมันสีสว่างขึ้นในระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้สว่างมากขนาดนั้นเด้บ่แม่นว่าโอ้ยเปิดว่าปืนมันเปิดไฟมันก็บ่ขนาดนั้นนะครับนี่ครับ คือว่าดีนะผมส่วนตัวผมชอบเลยนะครับถ้าได้ขนาดนี้โอ้โห เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเลนส์แบบเลนส์ ultra wide บ่ต่างกันเลยเห็นบ่นะครับ นี่คือข้อดีของรุ่นนี้เลยนะครับมีเลนส์ ultra wide นะครับจุดเด่นๆของรุ่นนี้บอกอีกรอบนึงคือมีเลนส์ macro ของมาให้นะครับแล้วมันไกลมากเวลาเขาถ่ายไกลเลยอ่ะแล้วก็มีเลนส์ ultra wide นะครับที่กว้างมากๆนี่จุดเด่นเลยนะครับแล้วก็มีเลนส์ปกติก็คือพวกเลนส์ที่แบบให้ความละเอียดระดับ48ล้านพิกเซลแล้วก็นี่แหละฮะก็คือการถ่ายกลางคืนนะครับส่วนถ้าว่าจุดเด่นๆเพิ่มเติมนะครับก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะมีลูกเล่นที่ว่าในด้านของการที่ให้ AR Doodle มานำนะครับ AR Doodle เนี่ยมีให้ในงบประมาณที่สูงมากๆคือพวกซีรีส์สูงๆนะครับ S Series ครับแต่ว่ามันมาอยู่ในงบประมาณนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเบาๆนะครับ AR Doodle จะเป็นในรูปแบบที่ว่านี่ครับเดี๋ยวจะลองเล่นให้เบิ่งเลยนะครับ AR Doodle จะเป็นในรูปแบบที่เราสามารถเขียนอะไรก็ได้นะครับใน นี่นะครับ ในการที่เรากำลังถ่ายรูปอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ตอนนี้ด้วยข้อหนึ่งที่เราควรที่สิเบิ่งไว้ก็คือมันต้องมีหน้าคนนำเด้ <laughs> สามารถสิเขียนบ่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเขียนในเบิ่งนะโฟกัสไหม นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบที่มันก็จะเหมือนว่า <laughs> มันก็จะเป็นลูกเล่นที่อะไรแต่คนที่เอาไปเล่นนะฮะถ้ามีความคิดสร้างสรรค์มีความครีเอทีฟหน่อยนะครับก็จะมีความเก๋ๆไปเฉพาะสไตล์ของเจ้าของนะครับของผมก็จะมีแค่นั้นแหละฮะ <laughs> นี่คือ AR Doodle นะครับ แล้วก็จะมี AR Emoji นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะ เพราะว่า AR Emoji เนี่ยก็น่าจะเป็นสไตล์ Samsung ที่ทุกคนรู้จักกันเด้นะครับ แต่มันจะมีการที่ว่าเขาสามารถสั่ง AR Emoji ของเขาเองได้ก็คือเขาสั่งไอตัวใบหน้าของเขาเองนะครับเขาสามารถแบบสแกนใบหน้าจากของปุ๊บแบบนี้เอาเดี๋ยวลองเล่นให้เบิ่งเลยนี่ครับมันก็จะทำการสแกนใบหน้าเขาเลือกเพศเลือกเพศไปเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นเหมือนกับหน้าจำลองของเขาที่เป็นโมจินะครับมาแล้วนี่ครับนี่แล้วมีลูกเล่นให้เขาเล่นเพิ่มเติมพร้อมได้ครับนี่เขาสามารถตั้งทรงตั้งชื่อมันได้ เดี๋ยวค่อยเล่นอีกรอบนึงนะครับ เปลี่ยนทรงผมได้พร้อมนะครับโหเหมือนเล่นเกมอะตอนนี้ <laughs> นะฮะ เราก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้านะครับ หรือแม้กระทั่งแบบเข้าไปเลือกโหลดพวกอุปกรณ์เสริมได้นะครับ นี่ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะแต่หัวมันมีเด้อแต่อยากจะเล่นอยู่แหละ แต่ว่าผมมีเวลาไปเล่นมันนะครับนี่เนาะมีความเก๋ๆโอ้ครับคือเราสามารถเอาไปสร้างเป็นแบบเหมือนกับสติกเกอร์ของเขาก็ได้ครับส่วนโหมดเพิ่มเติมนะครับนี่ครับเขาจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีโหมดพวกแบบพาโนรามานะครับบ้างโหมด Pro เนี่ยอันนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการเปิดตัว white balance นะครับหรือ ISO อะไรแบบนี้นะครับนั่นแหละครับก็จะเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีโหมดอาหารเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเปิดรูปให้เบิ้งนะครับโหมดอาหารและก็โหมดกลางคืน จะมีโหมด Super Slow Motion นะครับมีโหมด Slow Motion Hyperlapse นะครับ Hyperlapse เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่แบบถ่ายแบบต้องการพระอาทิตย์ตกไวๆอะไรแบบนี้ฮะเป็นการเก็บแบบ footage สวยๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับประมาณนี้เลยนะครับเฮามาเบิ่งกันทีในเรื่องของโหมดวิดีโอนะครับ อยากจะบอกข้อดีของรุ่นนี้เลยคือสามารถถ่ายวิดีโอ 4K คุณ 4K เด้ 4K ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังพร้อมงบหมื่นเดียว อันนี้บ่ได้อวย แต่บอกไว้ก่อนว่างบหมื่นเดียวเด้อย่าลืมว่านี่คืองบหมื่นเดียวหมื่นเดียว และบางทีเขาอาจจะซื้อได้ถูกกว่านั้นแม่นบ่ล่ะซึ่งในงบนี้เนี่ยมันบ่มีรุ่นใดที่ให้ระดับนี้ไง คือถ้าเขาคุ้นๆนะเขาจะเห็นว่า iPhone น่ะมันสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าแบบ 4K ได้ แต่รุ่นนี้เนี่ยบ่แม่น iPhone แต่ถ่ายวิดีโอกล้องหน้า 4K ได้ อันนี้คือข้อดีของรุ่นนี้เลยนะครับก็เลยแบบคิดว่า คือถ้าผู้ใดเนี่ยที่เป็นสาย vlog อะ vlogger แบบ สวัสดีครับในมื้อนี้ก็สิมา พาเพื่อนๆไปเที่ยวอะไรประมาณเนี้ยผมคิดว่ากันอาจจะเหมาะในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าวิดีโอมัน 4K เว้ย ในการนี้มันได้ 4K อ่ะมันสามารถเอาไปตัดแล้วภาพที่ได้เนี่ยมันเสถียรมากๆในระดับหนึ่งครับและอีกอย่างหนึงคือความคมชัดมันได้ในเกรดที่ดีมากๆในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าเหมาะสำหรับทุกๆคนที่อาจจะเอาไปถ่ายวิดีโอก็ได้ หรือถ่ายคลิปเล่นๆก็ดีนะครับประมาณนั้นเลย เดี๋ยวเขาจะลองถ่ายเบิ้งเลยก็ให้เห็นแบบสดๆเลยที่จริงนะมีข้างรูปข้างวิดีโอไว้ให้เบิ้งอยู่ได้แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายแบบสดๆให้เบิ้งดีกว่านะครับจะแบบดูดีกว่าสวัสดีครับมือนี้นะครับเฮามารีวิว Samsung A71 มาทดสอบเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 และที่สำคัญมี Super Steady กันสั่นมานำย่างไปปุ๊บโอ้โหนิ่งโคตรๆนะครับอยากจะบอกจังสั่นเลยนะครับทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังพร้อมด้วยกันสั่นเนี่ย เป็นไดของจริงวะล่ะนะครับ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเขาถ่ายวิดีโอครับเขาสามารถกดถ่ายรูปได้ปั๊บ นี่แหละครับข้อดีของรุ่นนี้เลยคือนี่แหละครับมันก็คือแบบเสียงมันก็ดีนะเนี่ยผมยอมรับเลยว่าการเก็บเสียงด้วยความที่มันรู้สึกว่ามี2หม่องแหละผมว่าเนี่ยมีด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเก็บปุ๊บแบบอาจจะเขาอาจจะปิดด้านล่างมั้งมันก็เปิดด้านบนอยู่เสียงมันเข่าอยู่แล้วครับหรือแม้กระทั่งการถ่ายกล้องหลังนะครับแน่นอนว่าตรงนี้ก็เก็บเสียงได้ดีมากๆนะครับนี่เดี๋ยวลองถ่ายกล้องหลังมาให้เบิ่ง ตอนนี้คือเปิดกันสั่นของกล้องหลังมานำเลยครับเดี๋ยวให้เบิ่งกันสั่นไปพร้อมเดี๋ยวลองย่างให้เบิ่งเลยแพทย์ให้เบิ่งตอนนี้เลย ปึ๊บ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 ย่างตอนนี้เลยเนี่ยกำลังย่างอยู่เนี่ยย่างแบบย่ำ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 ปึ๊บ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 โอเคพอใจยังพอใจแล้วแหละกลับ โอเคโคตรเลี้ยว <laughs> เลี้ยวกว่านี้บ่มีอีกแล้วคงไม่มีผู้ใดรีวิวแบบนี้คือยิ่งเขาอยู่หลังกล่องมากๆครับเสียงที่ได้อะมันจะชัดมากๆก็คือยิ่งเขาใกล้โตเครื่องเนี่ยเสียงมันจะยิ่งชัดก็คือเขาสามารถเอาไปอัดเสียงได้เลยอะโอ้โหมันต้องระดับใดมันถึงสิกันสั่นได้ดีขนาดนี้แต่ว่าขอสังเกตส่วนตัวผมคิดว่าไอ้เวลาเขาเปิดกันสั่นนะความคมชัดมันอาจจะ drop ลงไปนิดนึงแต่ต้องเข้าใจได้ว่าบ่ว่าสิเป็น iPhone ก็ตามเปิดกันสั่นปุ๊บความคมชัดมันต้องดับนะครับเพราะมันต้อง drop ไม่ใช่ดับเด้มัน drop นิดเดียวมันไม่ได้ drop เยอะนะครับมันก็จะมีความคมชัดของสไตล์ Samsung อยู่สไตล์ iPhone ก็จะเป็นของเจ้าของนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าถือว่าเทียบกับรุ่นสูงๆเลยอ่ะในด้านของการถ่ายวิดีโอนะครับส่วนว่าเบิ้งวิดีโอที่ผมไปลองถ่ายมาเนี่ยไปถ่ายกับกิติมาเก๋ๆยิ่งกิติน่ะมันดื้อครับคือแบบเวลาเขาแบบถ่ายอ่ะมันจะถ่ายยากอ่ะ กิติหมาเลยครับคือหมา
โย เป็นไงบ้างฮะ สวัสดีครับผม อิ๋วถ้าขากูยังไงฮะ แปกแปมแปมหืม เอียงเอียง
นี่แหละครับถือว่านิ่งในระดับหนึ่งคือเขาสามารถไปถ่ายวิดีโอแบบนี้ได้ครับอาจจะเป็นถ่ายหมาลง YouTube อันนี้ผมก็ถือว่าแนะนำนะครับ อันนี้คือข้อดีของรุ่นนี้เลยเดี๋ยวลองแบบเป็นแบบวิดีโอแบบ ทดลอง มันจะมีความออกเหลืองนะในเวลาเขาถ่ายอยู่กลางแจ้งครับมันจะมีความออกเหลืองนิดนึงแต่ว่าออกเหลืองในสไตล์บ้านๆเขาน่ะน่าจะฮูดีครับนั่นแหละครับนี่แหละผมชอบอันนี้คือผมชอบจริงๆผมเลยบอกให้แต่ถ้าผมไม่ชอบผมก็บอกไปแล้วว่ามันจะมีความอมเหลืองนิดนึงแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบด้วยอันนั้นนะนะครับเอาถึงเรื่องกล่องมาเยอะมากแล้วที่นี่ลืมอยู่อย่างหนึ่งคือกล้องหน้า <laughs> ในการถ่ายรูปกล้องหน้าของรุ่นนี้ครับเดี๋ยวเราลองสังเกตจากเพื่อนผู้หญิงนะครับนี่นะครับมันจะ คือมันมีความ beauty สูงมาก แต่บอกจังสันเลย โอ้ยผู้หญิงเนี่ยจะชอบมากๆ แน่ๆเลย อ่ะเขาจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งว่า มันจะมีความอมชมพูของภาพคือมัน beauty ครับ มัน beauty มากๆระดับหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเบิ่งรูปของผมก็ได้ โอเค นี่คือภาพที่ได้ของ Samsung A51 นะครับที่ไปถ่ายนอกสถานที่นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดที่ละลายหลังนะ มันมีโหมดละลายหลังในการถ่ายรูปพร้อมเด้ออ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพไปเบิ่งเลย ขึ้นภาพไปเบิ่งเลยนะครับ นี่คือความเจ๋งของรุ่นนี้เลยนะครับ ละลายหลังได้ปั๊บเอฟเฟกต์ละลายหลังได้อีกนะครับ เอาจะเอาละลายหลังระดับใดเอาระดับ 7 ไปเลย คุณผู้หญิงเนี่ยคือสีชอบมากอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะชอบแบบชอบระดับหนึ่งเลยแหละ เออ ส่วนตัวผมผู้ชายผมก็รู้สึกว่าโอเคเด้เพราะว่ามันกันแล้วแต่คนชอบได้บางทีผู้ชายอาจจะบ่ได้มักแนวนี้ก็ได้ แต่ว่ามันมีความ beauty สูงมากอ่ะ คือถ้าผู้ใดมัก beauty อ่ะผมคิดว่ารุ่นนี้นะน่าจะตอบโจทย์มากๆและระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพขึ้นให้เบิ้งเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเค ทีนี้เขาจบกันไปในเรื่องของกล้องไปแล้วพ่อเถอะนะครับบอก <laughs> บาทหลายคนอาจจะถามว่า เอ้ย ผมรู้แล้วนะผมเบิ่งหลายๆคลิปมาแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ผมก็พยายามแนะนำเท่าที่ผมไปลองใส่งานมาหลายๆมือนะครับ แต่ว่าที่จริงเนี่ยที่ไปใช้งานมาหลายๆมือก็บ่ค่อยได้เล่นในกล้องมันมากเท่าไหร่นะครับ ถึงมันจะเป็นจุดเด่นก็ตาม <laughs> แต่หลักๆก็จะเอาไปเล่นเกมบ้าง เอาไปเล่นนั่นเล่นนี่บ้างนะครับ แต่ชอบเรื่องการ touch screen มากคืออย่างที่เคยบอกไปนั่นแหละฮะ เออ นะครับ ที่นี่นะครับ เรื่องสุดท้ายเข้าสีขาดไปบ่ได้เลยก็คือการใช้งานเรื่องแบบแบตเตอรี่นะครับ จุดนี้ข้อดีของรุ่นนี้เลยก็คือ เดี๋ยวเบิ่งแบตก่อนมันให้เท่าไหร่ <laughs> สคริปต์แบบไม่มีในหัวเลย แบตรุ่นนี้เนี่ยให้ขนาดอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้ให้ fast charge มาอีก 15 วัตต์นะครับหัว fast charge 15 วัตต์จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ ซึ่งความเร็วในการชาร์จดีมาก อันนี้ก็บอกเลย อีกอย่างหนึ่งที่มันชาร์จเร็วก็คือมันให้แบตแค่4,000 ง่ายเลย อีกอย่างหนึงคือมันเป็นพอร์ต USB-C นะ เวลามันชาร์จมันเร็วอยู่แล้วนะครับ นี่คือการใช้งานของ A51 ที่ไปลองใส่งานมาหลายมือมากๆนะครับ ทางพี่ดีมเนี่ยก็ไปลองใส่มาแล้วนะครับแล้วก็มาบอกกัน คือแบบแชร์ประสบการณ์กัน โอ้ยรวมๆเลยกันจะหลายเดือนอยู่นะฮะ แต่มันเปิดตัวมากครับ ถึงแบบถึงตอนนี้ก็เพิ่งมารีวิวอะไรประมาณนั้นนะ เป็นคนที่รีวิวช้ามาก แต่จะพยายามรีวิวไปเรื่อยๆนะครับถ้าทุกคนคิดยังไงเกี่ยวกับการรีวิวภาษาอีสานก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีเป็นรีวิวภาษาไทยอยู่นะครับเดี๋ยวคนงงกันว่า เอ้ย เป็นช่องภาษาอีสานเหรอวะ <laughs> โบแมนนะฮะก็คือแบบเป็นภาษาถิ่นก็คืออยากจะแบบเหมือนกับถ่ายทอดสำหรับคนที่อาจจะเป็นคนอีสานที่กันวัยรุ่นอีสานหรือแบบคนที่มาฟังแล้วบ่ค่อยแบบ get ภาษาไทยจะพูดอีหยังนี่อีสานบ้านเฮาหรือคนลาวก็ได้มาเบิ่งคลิปกะน่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับ A51 นะครับเปิดตัวในประเทศเฮาอยู่ที่ราคา 1490 บาทนะครับโอ้โหราคาถือว่าน่าโดนอยู่นะครับเออน่าโดนอยู่ น่าจับไปเล่นมาก14,000นะครับ14,400ได้14,000 14,000 1400นะครับ คือที่เนี่ยรุ่นเนี่ย Samsung A51 นะครับงบ1490นะครับถือว่าเป็นงบที่ก็ถือว่าบ่ได้แพงแห้งแหละก็บ่ได้ถืกแห้งนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะกับการที่ให้มันให้สเปคมาระดับนี้แล้วครับถ้าผู้ใดคิดว่าอยากจะซื้อรุ่นนี้จริงๆนะครับคิดว่าเอ้ยรุ่นนี้มันจะคุ้มบอกกับเบิงคลิปวิดีโอนี้จนจบแล้วก็ได้จะเข้าใจว่ามันเหมาะกับไผนะครับคิดว่ามันเหมาะกับตัวเองบอกอะลองสังเกตตัวเองเบิ่งว่าซื้อไปคุ้มบ่วะอะไรประมาณนี้ มันจะคุ้มบ่คุ้มมันอยู่กับที่คุณเองว่าคุณเอาไปใส่อีหยังเด้อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีหยังที่น่าสนใจนะครับเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบมันมากสิ่งที่ผมชอบมากๆกล้องหน้าจอประมาณนั้นเลยนะครับส่วนการเล่นเกมก็แล้วแต่คนชอบนะครับประมาณนั้นแหละครับผม <laughs> นับเลยแล้วตอนนี้ กำลังจะรับแล้ว โอเคครับ การรีวิว A51 กับมีเพียงเท่านี้ หากผู้ใดชอบฝากกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเลยบ่ได้บอกภาษาอีสานมาโดนมาก อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ <laughs> พูดอย่างวะเนี่ย เอาเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกๆคนครับ โอ้ยเสียงมันดูเหน่อๆไปไหมอ่ะเอาเป็นว่าเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับบ๊ายบายอยากจะให้รีวิวรุ่นไหนไหม บอกเลยว่าเรารีวิวช้ามากเลยนะ แล้วเจอกันครับ